สร้างรายได้ทั้งสามแพลตฟอร์มไปพร้อมๆกันนะ ก็อย่างเช่น ถ้าเราจะแบบว่าผัดข้าวผัดแหนมอย่างเงี้ย หรือไม่ก็เรานั่ง นั่งแบบรีวิวอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ตั้งกล้อง อ่า กล้องเพจ Facebook กล้องนี้ ตั้ง TikTok กล้องนี้ กล้อง YouTube กล้องนี้ แล้วก็ทำคลิปไปด้วย <laughs> ก็คือทำคลิปเดียวอะลงได้ทั้งสามแพลตฟอร์มเลย แต่ว่าคือถ้าเป็นแบบว่า Facebook เนี่ย เวลาโพสต์คลิปลง Facebook เนี่ย ส่วนใหญ่เท่าที่เราลองทำดูนะ เขาจะ เขาจะไม่ชอบให้พูดถึงแพลตฟอร์มอื่น อ่า แล้วก็ไม่ชอบให้พูดถึงเรื่องกฎของเขาอะ ก็หลายครั้งที่เราแบบว่าไลฟ์สดพูดถึงเรื่องกฎของเขาอะไรเงี้ย อืม เขา เขามักจะแนะนำไม่ได้นะไลฟ์นั้นอะไรเงี้ย Facebook จะมีกฎระเบียบเนาะ แล้วก็ TikTok เนี่ยก็จะแบบว่าเขาก็จะไม่ค่อยชอบให้พูดถึงแพลตฟอร์มอื่น แต่เอาคลิปแพลตฟอร์มอื่นมาลงได้ แต่ Facebook เอาลงไม่ได้นะ ต้องลงจากโพสต์ของเขาเลยแล้วลงคลิปของเขาเลยอะไรเงี้ย เอาแพลตฟอร์มอื่นมาลงไม่ได้ ส่วน YouTube เนี่ย อ่า พูดถึงแพลตฟอร์มอื่นได้นะ เขาดันให้ด้วย อืม แต่ว่าถ้าเอาคลิปแพลตฟอร์มอื่นมาลงเนี่ย คือมันลงได้ แต่ว่าเขามักจะไม่ค่อยดันคลิปนั้นน่ะ มันต้องเป็นคลิปที่แบบว่าถ่ายเองแล้วก็ลงจาก YouTube โดยตรงอะไรเงี้ยเนาะ ก็ คือถ่ายจากกล้องอะ กล้องเราอะ แต่ถ้าเราเอามาจากสังเกตถ้าเราเอาคลิปมาจาก Reels อะไรอย่างเงี้ย คลิปนั้นมักจะไม่ถูกดันอะ แต่ส่วนใหญ่ แต่ถ้าเราถ่ายจากกล้องเราอะ กล้องที่มือถือเราอะ แล้วเราไปโพสต์ใน YouTube อะ อันนั้นก็ดันนะ อืม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปยาวนะของเราอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือคลิปเดียวสามารถว่า สามารถทำได้สามแพลตฟอร์มเลย <laughs> อืม นะ ส่วน Facebook นี่ก็อาจจะแบบเน้น Reels เนาะ ของเราก็จะเน้น Reels คลิป Reels เพราะว่ามันก็จะ เขาจะดันคลิปเป็น เป็นล้านเป็นแสนวิวอะไรเงี้ย ก็ดันง่ายอะ ดันง่ายหน่อย แต่ส่วนของ YouTube เนี่ยเราจะเน้นคลิปยาว เพราะส่วนใหญ่เขาจะเน้นคลิปยาวเนาะ ที่แบบว่าเหมือนมีสาระอะไรเงี้ย เพราะของ อ่า ของเราสไตล์เราเนี่ยมันไม่ เราคิดว่าของเราไม่เหมาะกับ Shorts อะเนาะ แล้วของ TikTok เนี่ย มันจะมีแบบว่า ไลฟ์สด TikTok ไปด้วยก็ได้นะ ได้เพชร อืม แต่ว่าของเราผู้ติดตามยังไม่เยอะเท่าไหร่ไง ยังไม่ค่อยเป็นที่นี่ ของเราหลักหมื่นนะ ก็ยังไม่ถือว่าเยอะหรอก ก็จะได้เพชรแค่ระดับ อ่า สิบ เม็ดอย่างเงี้ย สิบ เม็ดก็ประมาณ ห้า เซน อืม ก็ แล้วก็มีแบบได้ค่าคอมมิชชั่นอย่างงี้เนาะ ก็อย่าง อ่า เราเป็นนายหน้า TikTok เราก็ซื้อของ TikTok มา แล้วเราก็ เราก็ต้องมาอัปโหลดวิดีโอเนาะ อัปโหลดวิดีโอโพสต์เสร็จเพื่อรับค่าคอมมิชชั่น ก่อนที่จะใช้ของนั้น ก่อนที่จะทานของเนี่ย ก็ต้องแบบว่ากดเข้าไปตรงที่สินค้าที่เขาส่งแล้วอะ แล้วเขาจะมีให้ เขา TikTok ก็จะมีข้อความมาบอกว่า อัปโหลดวิดีโอเพื่อรับค่าคอมมิชชั่น อย่างเงี้ย แล้วก็กดเข้าไปอัปโหลดวิดีโอ เขาก็จะมีสินค้าตัวนั้นเด้งมาให้เลย เด้งมาข้างใต้คลิปเนาะ เราก็อัปโหลดไปเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยเนาะ อืม อันนี้ก็ ถามว่าซื้อของในตะกร้าตัวเองได้ไหม ก็น่าจะซื้อได้ แล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ว่า คือเขาดึงให้คนอยู่กับ ซื้อสินค้าใน ใน TikTok อะ เพราะว่า เหมือนนายหน้าก็ถ้าเป็นนายหน้าแล้วก็ไม่อยากไปซื้อสินค้าจากที่อื่นแล้วปะ ใช่ไหม มันก็ต้องอยากได้ค่าคอม อ่า ตรงนี้อะ ถ้าสินค้าที่มันราคาใกล้ๆกันระดับเดียวกันอย่างเงี้ยเนาะ